อ่ะคิมตอนนี้
เอานะ
เอาไป
มีเรื่องอะไรยังต้องเครียดอยู่ไหมคะ
เรื่องละครเหรอคะ
เรื่องงานพิธีมงคลสม
เนี่ย วิธีของเราอ่ะ
มีเรื่องอะไรต้องเครียดไหม ไม่มีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็
อ่า
จะตื่นเต้นเป็นพักๆค่ะ เพราะว่าแบบเวลาไปออกงานอะไรเงี้ย ก็จะมีคนถามว่าแบบ เฮ้ย อีกแบบเดือนหนึ่งเองเลยเดือนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้แล้ว
ตื่นเต้นไหม พอถามเยอะๆอะเราก็แบบ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> เออเราเราต้องตื่นใช่
ตอนแรกไม่ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ตอนแรกเราก็ชิลๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็โอเค
เออปล่อยใจจอ ยๆตอนนี้
ตอนนี้ปล่อยใจจะเหลือแค่ detail แบบเล็กๆน้อยๆแบบเลือกเพลงเลือก
อืม
chandelier เลือกอะไรอย่างเงี้ย
ดูไม่ค่อยเล็กเลยพอพูดว่าแจงกะเลียมันดูทั้งงาน
เหรอ เล็กแล้ว
เล็กแล้วที่ผ่านมามันเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ เห็นบอกว่ามีไปปรึกษาป๊อกมากกี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปรึกษา
เขามีให้คำปรึกษาอะไรไหมคะในในในส่วนของการที่เขาเคยผ่านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แค่บอกว่าแบบ เหมือนไม่ต้องเครียด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบอะไรมากเป็นแบบวันเดียวอยากให้อยู่กับ moment นั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอืม
อ่า
แต่จริงๆเราทำได้ไหมคะไม่เครียด
เราก็พยายามค่ะ
เออ
แต่เราคิดว่าแบบ ถ้าถึงตอนนั้นเราก็คงจะปล่อยจอยแล้วค่ะ เพราะว่ามัน
อืม
มันควบคุมไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดก็เกิด
เออ เออ
อย่างอย่าง part แบบใช้ชีวิตคู่อะไรเงี้ยเรามีปรึกษามากกี้ไหมคะแบบเออเขาแต่งงานมาก่อนเราเนาะอะไรเงี้ย
นั่งอ่ะเออ
ปรึกษาไหมเหรอ ยังนะคะ มันยังไม่มี อะไรแต่ว่าก็จะมีเรื่องทำอาหารเนี่ยแหละค่ะ ที่เราแบบ <laughs> เรียนทำอาหาร
เออ
คือเราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าแบบแต่งงานเราอยากจะเรียนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
อืมแต่ก็ได้รับโอกาสที่ดีก็คือเมื่อวานก็เพิ่งไปเอ่อแถลงข่าว เอช บี โอ ไปค่ะ เป็นเป็นซีรีส์
อืม
ซีรีส์แบบทำอาหารแต่เป็น
อืม
reality show นะคะ กับพี่หมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีพวกเชฟแบบ top chef จากประเทศไทยอ่ะมามาสอนเราเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เคล็ดลับจากตรงนั้นมาเยอะมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เราก็เหมือน
อ่า
ก็ก็พร้อมที่จะแบบทำอาหารให้พี่หมากทานแล้ว
เออ จะเป็นแม่บ้านอย่างแท้จริง
จะเป็นแม่บ้านจะจะอยู่บ้าน
เอ้ย โชว์เสน่ห์ไปสวักสักหนึ่งเมนูเล็งไว้ไหมว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูแรกที่เราจะแบบ
เออเมนูแรกที่จะท
ทำให้เขา
เมนูแรกเหรอ ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์พี่หมากอะค่ะ บางวันก็อยากทานแบบฝรั่ง บางวันก็อยากทานไทยเขียวหวานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า เออ
ก็อาจจะแบบ หลายๆแล้วแต่อารมณ์เขาค่ะ
เออ
เขาเป็นคนทานยากไหมคะพี่คิม
ตามใจเขา
ไม่ยากค่ะ
อืม
แต่จะถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้คือสั่งแบบในแอปอะค่ะ สั่งประมาณแปดล้านล้านนะคะ <laughs> ไม่ถูกใจแต่เอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ำเออเพราะพี่หมากเขาเป็นสายกินเนาะ
เออ
สายกินทั้งคู่เลย
อืม อืม
อืม
ทำอาหารแล้วมันก็ต้องทำล้างจานด้วยนะทีมเรายัง
ไม่ค่ะยัง <laughs> ยังไงก็จะไม่ล้าง
ไม่ทำยังไงก็จะไม่ล้างอยู่แล้ว ซื้อเครื่องล้างจานมาไว้ที่บ้าน
คิมอยากซื้อค่ะ แต่พี่หมากเขาเป็นคนพูดเองนะคะ ทุกคนฟังนะคะ
ว่า อะยังไง
ว่าเขาจะเป็นคนล้างเอง
เออ
คือแบ่งหน้าที่
คิมว่าคิมซื้อเองเลยแบบคิมซื้อเลยเขาก็บอกว่าไม่ต้อง
เออ เออ
มันไม่สะอาดอย่างงู้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรียกว่าแบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วเราเป็นคนทำ
อ่า
เขาเป็นคน
เขาเป็นคน
ค่ะ
เป็นคน
ล้าง
ล้าง
ลาว
ใช่
เออหน้าที่อื่นๆตอนนี้เริ่มแบ่งลงตัวยังคะใครกวาดบ้านถูบ้าน
ก็ก็ใช่ก็เดือนหน้าบ้านจะเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ก็ก็เริ่มแบบ เริ่มแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้ว
อืม
แล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรแบบเข้ามาคือเราโชคดีมากที่มันทำบ้านเราเราไม่มีปัญหาอะไรเลยอะค่ะ
อืม
มีแบบเล็กๆน้อยๆมากถ้าเทียบกับแบบเพื่อนๆที่ทำบ้านนะคะก็ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วค่ะ
เออ
เอออันนี้มีเลิกเข้าอยู่อะไรยังไงหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
อืม
เป็นวันไหนคะบอกได้ไหม
บอกได้ไหมเอ่ยหรือว่ายังไงเราทำบุญบ้าน
ยังไม่ได้
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เอออย่างอย่างในบ้านเองทำห้องเตรียมสำรองไว้ให้แบบน้องน้อยหรือยัง
มีแล้วค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้เป็นห้องแบบชิลก่อนนะคะ
เออ
ยังไม่ได้มีแบบอะไรเด็ด
แต่ถ้ามีเขาก็ให้ห้องนั้นใช้ได้เลยอืมอืม
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเราก็เห็นตั้งแต่แบบสร้างบ้านอะไรมาเลยเนาะจะได้เข้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่คือเราสร้างทุกอย่างมาจากศูนย์
อืม
ใช่ แต่ถ้าอยากให้แนะนำนะคะก็คืออย่าทำไปพร้อมกัน <laughs> บ้านกับแต่งงาน
เออ
อ๋อ
มันค่อนข้างที่จะ ใช้เงินเยอะมากหนึ่งแล้วก็สองก็คือแบบเราไม่ได้คุยแค่แบบ หนึ่งเรื่องต่อวันอะเราคุยหลายอย่างมากแล้วก็โชคดีมากที่เราแบบที่ช่องคือแบบโอเคเข้าใจแล้วก็แล้วก็งดรับละครไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือมันหนักถึงขั้นแบบต้องต้องแบบ ต้องหายไปเลย
มันหนักเพราะว่าถ้าละครเราไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
แล้วคนที่จะต้องได้รับคำตอบแบบเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะล่าช้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่า
เราเราไม่ไหวด้วยด้วยแบบ mentally เราไม่น่าจะไหวอะค่ะก็เลยแบบขอขอช่องเบรกไปก่อน
เออ เออ
แปลว่าส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจก็เป็นเรา
อืม
ใช่
เออว่าบ้านนั้นคือแบบว่าเป็นแบบความชอบของเรา
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
เออในส่วนของคุณปรินก็คือโอนอย่างเดียวเลย
ตามใจอย่างเดียว
จ่ายอย่างเดียวแล้วก็มีห้องเดียวให้แต่ง
อุ้ย อุ้ยทั้งบ้านคือของเรา
<laughs> ที่เหลือแบ่งเห็นไหมมันถึงได้หนักไง
ใช่ให้แต่ง
อุ้ย
living room หนึ่งห้องค่ะ
อ่านอกนั้นตามใจเรา
เออ
ตามใจเรา
อ่ามูลมูลค่าเรือนหอรวมตกแต่งสักเท่าไหร่คะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
บอกเป็นหลักอะนะคะ
เท่าไหร่หรอ ไม่รู้อ่ะอย่าเอาแบบเวอร์หรอหรืออยาก
<laughs> นะหนูก็บอกอ่ะ
อยากอยากได้แบบ
จริงเอาจริง
ซึ้งซึ้งที่สุดเออ
เราเราทุ่มสุดตัวอะไรไหม
ล้านกว่าเอง
อ่า
ฮะ อันนี้อันนี้ได้ได้บ้านจริงหรือเปล่า
อ่ะห้าสิบหรือร้อยถึงไหม
เออ
ประมาณนั้นแหละ
เกินร้อย
นะ
ประมาณไหน
ไหม
ไม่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 ถึงไม่ถึง
แหละ
เออ
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงร้อยสักเก้าสิบแปด
แต่เกินห้าสิบ
เอาเป็นว่าเราไม่ไม่ได้ก็ถือว่าเราก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เราก็ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อค่ะ
อื
ก็ต้องหยุดอีก
ม
ไม่ได้แบบไม่ได้ทำให้ตัวเองลำบากอะไร
ยาวๆเลย
อืมอืม
โอเคค่ะ
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เก้าสิบเก้า